คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะก็มาติดตามกันโดยเฉพาะเรื่องราวของสถานการณ์โควิดนะคะวันนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อยังคงสูงอยู่นะคะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด รายแล้วก็หายป่วยในวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า รายวันนี้เสียชีวิตเพิ่มเติมไปที่สี่สิบเก้า รายนะคะทีนี้พอมีตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อ มันเยอะนะคะในในในช่วงนี้แล้วก็รวมไปถึงการติดเชื้อในเด็กด้วยนะคะซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ได้สั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในเด็ก ที่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองเนื่องจากว่ามีความห่วงนะคะมีความกังวลว่าแนวโน้มการติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นในสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยซึ่งแม้มันจะมีความรุนแรงที่น้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะแต่ว่ามันสามารถแพร่เชื้อได้ง่ายแล้วก็ทำให้ขยายวงกว้างขึ้นอย่างเร็วโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนะคะเด็กนักเรียนที่มีการเรียนการสอนที่โรงเรียนหรือว่าการเรียนแบบออนไซต์นั่นเองค่ะตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เล็งเห็นถึงประสิทธิภาพความสำคัญสูงสุดในรูปแบบของการเรียนนะคะแต่ว่าแต่ละองค์ความรู้ที่ได้เรียนผ่านประสบการณ์การพัฒนาทั้งเรื่องของร่างกายทั้งเรื่องของจิตใจซึ่งเมื่อเปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนหรือว่าแบบออนไซต์เนี่ยมันก็ทำให้เด็กๆเนี่ย มันเด็กไปเจอกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเรียนออนไลน์กันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะคะพอเขาไปเจอกันไปอยู่ด้วยกันก็คลุกคลีกันนะคะรวมไปถึงไปเจอกับคนรอบข้างไปเจอกับคุณครูแล้วก็คนอื่นๆที่โรงเรียนนะคะทีนี้มันก็ทำให้เกิดติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นซึ่งผลการให้บริการฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมายหลักที่เป็นเด็กในช่วงอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะคะที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะเด็กที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยมีจำนวนกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ รายแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเก้า รายนะคะทั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ปัจจุบันว่ามีเด็กติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากขึ้นพบในเด็กที่มีอายุระหว่าง สามถึงสิบเอ็ด ปีซึ่งก็มีสาเหตุมาจากเด็กช่วงโตขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ย ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยเพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันรวมไปถึงมีการเปิดการเรียนในโรงเรียนบางแห่งนั่นเองค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดมีการติดเชื้อแล้วก็กลับ มาส่งต่อเชื้อที่บ้านได้นะคะบางบ้านนี่เขาก็มีเด็กหลายคนนะเนาะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ อ่า มองถึงนโยบายนะคะที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะสนับสนุนการ เรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็สุขภาพควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพแล้วก็ศักยภาพในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคตนะคะทางนี้เนี่ยก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเด็กให้ปลอดภัยได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นโดยก็ขอชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้ทุ่มเท ทั้งเรื่องของการดำเนินการยับยั้งการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดนะคะ